ยกที่สองคู่เอกรายการวันครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ปกรณ์ พี เคแสนชัยมวยไทยยิม ฟาบิโอ เรอิสนะครับ นักชกโปรตุเกสนี่เคยชนะน็อก แสงมณี แสงมณีมวยไทยยิมมาแล้วครับ นี่เป็นยกที่สองยกแรกก็มีแลกกัน ดูจังหวะเหลี่ยมเก๋านี่แม่อยู่ที่ อ่าครับต่อยขวาครับที่ปกรณ์ครับเหลี่ยมเก๋า แต่จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกอีสในรายนี้ก็หมัดหนัก แต่ชั้นเชิงอะไรเนี่ยแม่ปกรณ์มวยเก๋าอยู่นะครับ อ่าต่อยเมื่อกี้นี้ก็ได้อาการ แต่ยังโค่นไม่ได้ ปกรณ์แย่หมัดซ้ายไป ลูอิส ลูอิสก็พยายามจะใช้หมัดนะครับเอาซ้ายอ้าปกรณ์ ต่อยแม่นกว่า ปกรณ์ขยับเข้าหาเลยครับแม่ ธรรมดานี่ลูอิสไม่ค่อยไม่ค่อยถอย แล้วปกรณ์นี่จอมบูอยู่เลยครับ ตั้งแต่อดีต ต่อยกับพรเสน่ห์กันหมัดหนักๆเลยปกรณ์แลกมาแล้ว แต่ลูอิสนี่ใหญ่กว่านะครับดูแล้ว ประมาทไม่ได้ โอ้ โดน โดนสีข้างเลยครับ ปกรณ์หล่นเลยครับโอ้ทีเดียว ปกรณ์หล่นไปเลยครับ โดนต่อยสีข้างไปทีเดียวครับ จุกเสียดครับ โอ้เสียดต้นท้องเลยไม่ได้เก่งนะครับ แพ้น็อกไปเลยครับปกรณ์ แพ้น็อกไปในยกสองครับปกรณ์